สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงปู่บัว วัดศรีบูรพาราม เป็นเหรียญรุ่นแรกเนื้อทองแดงรมดำบล็อกแก้มขีดจังหวัดตราดนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับพระเครื่องที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันต้นถึงหลักพันกลางนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ในช่องใต้ข้อความไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณใบหน้าท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงลงมานะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงใบหน้าท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงลงมานะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนะครับผมแนวเฉียงนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดสระอาเนี่ยตรงปลายเส้นลวดสระอาเนี่ยจะมีเม็ดกลมๆใหญ่คมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดสระอาตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเม็ดกลมๆนะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่2ในการพิจารณาของผมนะเนี่ยผมตะแคงให้ดูนะเห็นไหมครับผมตรงปลายเส้นลวดสระอาเนี่ยจะมีจุดกลมๆนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมฝั่งขวาตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวรอเรือเนี่ยตรงด้านบนเส้นลวดตัวรอเรือเนี่ยจะมีเส้นแตกบางๆนะครับผมติดกับขอบลวดด้านในนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งขวาตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวรอเรือนะบริเวณตรงเนี้ยตรงด้านบนเส้นลวดตัวรอเรือเนี่ยจะมีเส้นแตกบางๆนะครับผมติดกับขอบลวดด้านในนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะจะต้องเป็นเส้นลวดบางคมขึ้นมาแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันจะดูนะครับบริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวรอเรือกับเส้นลวดตัวพอพานเนี่ยระหว่างตรงช่องน้ำเนี่ยบริเวณตรงนี้นะจะมีหมุดนะครับผมลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับผมลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวรอเรือนะครับผมกับเส้นลวดตัวพอพานเนี่ยระหว่างตรงกลางเนี่ยตรงร่องน้ำเนี่ยจะมีหมุดนะครับผมลอยคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอาจจะเป็นหมุดนะครับกลมๆนะครับลอยขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นหมุดลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงริมฝีปากท่านนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะตรงปลายริมฝีปากท่านเนี่ยจะมีเส้นลวดบางๆนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงริมฝีปากท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดแตกนะครับผมเป็นเส้นลวดบางคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดแตกนะครับบางขึ้นมาอีกทีนึงอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหน้ากัน บริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจะจำให้แม่นนะลักษณะรูเจาะเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเดี๋ยวเรามาไล่กันนะครับผมบริเวณนะตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นผิวเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านในเนี่ยก็จะตึงนะครับผมแล้วก็จะมีรอยเหนือๆเล็กน้อยนะเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมนะมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมนะเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวาถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะอันนี้ก็คือพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมนะเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมเห็นไหมเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าองค์พระบริเวณใบหน้าองค์พระนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดลำตัวองค์พระบริเวณตรงเส้นลวดลำตัวองค์พระนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมฝั่งขวาตรงกลางนะบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นลวดนะครับบางๆนะครับเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งขวาตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดนะครับผมแตกเฉียงขึ้นไปนะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนะครับแนวเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะ ที่ 2 กัน ผมจะดูนะครับบริเวณนะตรงเส้นลวดยันนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะบริเวณตรงนี้นะตรงบริเวณด้านข้างเส้นลวดยันเนี่ยจะมีก้อนเนื้อเกินขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดยันบริเวณตรงนี้นะตรงด้านข้างเส้นลวดยันเนี่ยจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับผมขึ้นมาอีกทีหนึ่งเป็นก้อนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นก้อนนะครับนูนคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นมุมด้านบนตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเม็ดลอยๆนะครับผมเป็นเม็ดเล็กๆนะกลมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นมุมด้านบนตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเม็ดเล็กๆนะครับผมคมลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมถ้าผมตะแคงเนี่ยจะชัดหน่อยนะจะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงปลายเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะตรงปลายเส้นลวดอักขระเนี่ยเขาจะติดกับขอบลวดด้านในนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงปลายเส้นลวดอักขระตรงนี้นะเห็นไหมครับผมตรงปลายเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกบางๆติดกับขอบลวดด้านในลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะจะต้องเป็นเส้นลวดบางนะครับผมคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมติดกับขอบลวดด้านในนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงด้านในนะครับผมในช่องยันนะครับผมบริเวณตรงตัวเลข5ไทยเนี่ยบริเวณตรงนี้นะตรงปลายเลข5ไทยเนี่ยจะเป็นแนวนอนนะครับผมไม่ได้เฉียงขึ้นไปนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมด้านในฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงตัวเลข5ไทยนะครับผมบริเวณตรงนี้นะตรงปลายตัวเลข5ไทยเนี่ยจะเป็นปลายแนวนอนลักษณะแบบนี้นะครับผมไม่ได้เฉียงขึ้นไปนะจะเป็นแนวนอนนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่5ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังกันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่กันนะครับผมบริเวณนะตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นเนี่ยก็จะตึงนะครับผมแล้วก็จะเป็นตามหมดลักษณะแบบนี้นะถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานมานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้บริเวณตรงขอบเหรียญเนี่ยก็จะแบนนะครับผมยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญไม่มากนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมฝั่งซ้ายมุมล่างถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ในช่องใต้ข้อความไว้ให้แล้วนะครับผมส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันต้นถึงหลักพันกลางนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับผมฝั่งขวาด้านบนนะเห็นไหมครับผมเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดยันนะครับผมตรงมุมตรงกลางเห็นไหมครับผมตรงเส้นลวดตัวเลขเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมด้านหลังในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณามีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมฝั่งซ้ายตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าอาจจะไม่แพงมากนะครับผมราคาเนี่ยอยู่หลักพันต้นถึงหลักพันกลางนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะมุมล่างตรงกลางฝั่งซ้ายนะครับผมจะจำให้แม่นนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวา บริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมมุมนะเฉียงด้านบนฝั่งขวาลักษณะการตัดเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับผมเหรียญรุ่นนี้นะค่อนข้างที่จะหนาหน่อยนะครับผมจะเป็นตัวตัดลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือตัวตัดนะครับผมมุมฝั่งขวาตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งขวาลักษณะการตัดเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับผมถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตัวตัดนะมุมบริเวณตรงตูดเหรียญนะครับผมฝั่งขวานะลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอาการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ